เฮ้ย ผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่หลงเข้ามาทุกท่านเลยครับนี้เราอยู่กันในเกมที่ ผมเรียกว่าเกมที่เรียกว่าแดกโทรศัพท์เรามากเลยนะ Genshin Impact ครับผมนี่ในรายการ Casey Game Content นะฮะนี่เราอยู่ในเกม Genshin Impact อันนี้ อาจจะไม่ได้เรียกว่า part 1นะครับที่จะเป็นแบบ อาจจะเป็น part แรกๆสำหรับผมนะฮะแต่ว่ามันเป็น part กลางๆไหมยังไม่ถึงกลางๆนะครับ แต่ก็ นี่เราจะมาเล่น Genshin Impact EP 1 ของผมกันนะฮะ อย่างที่เห็นเนี่ย เราก็ เล่นมายันเวล แบบอาจจะเป็นระดับ อาจจะเป็นเรียกว่าระดับ 2แล้วแหละนะครับจะมาทำภารกิจให้ดูนะฮะว่า คนรู้มากเล่น Genshin เนี่ยเป็นยังไง อันนี้ขอพูดตรงๆนะว่า Genshin Impact เนี่ยผมว่ามันคล้ายๆเกม MMORPG หลายเกมอยู่นะครับ โดยเฉพาะ ผมไม่พูดดีกว่านะฮะ จะเป็นประเด็นกันนะครับสำหรับแฟน Genshin กับเกมที่ผมกำลังจะพูดนี้นะฮะ บอกให้เราตามมา raptor ไป ซึ่งดูในแผนที่แล้วเราน่าจะ warp ไปได้นะ นี่เราก็แค่ warp ไปเว้ย ครับเรื่องความร้อนนี่คือเกมนี้นี่คือไม่มีเกมไหนในโทรศัพท์แล้วนะที่สามารถขนาดนี้นะ แล้วก็ราจานี่ไม่เท่าไหร่นะครับ สำหรับผมนะไอ้บูฟ็อก ไอ เวลาเล่นเกมพวกนี้นะผมแนะนำให้เราเก็บของอะไรพวกนี้ด้วยนะ ใครมีความรู้โปรดบอกผมหน่อยครับว่าไอ้พวกตัวละครเนี่ยมันปลดล็อกได้ยังไงฮะ เพราะว่าเกม Genshin นี่เขาแบบ เป็นประมาณนี้คือตอนแรกกะจะไม่เล่นแล้วนะแต่ว่าพอแบบเล่นได้แค่ตอนสองตอนนี่คือเริ่มติด อะไร บอกให้เรามาตามเรา raptor นี่คือนี่ป่ะไม่เอานะเกรงใจเฮ้ยมันตรวจสอบได้เว้ย ตัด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  คือกว่าผมจะทำก็อาจจะนานกว่าคนอื่นเขานะเพราะว่า ผมเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมีเวลาแล้วช่วงนี้นะครับ ตามมา raptor ว่ะไป นี่ฮะถึงแล้วผมก็ยังไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยว อะไรครับนี่เนื้อเรื่องเหรอนี่ แอมเบอร์ อะไรนะเนี่ย อะไรนะครับ คนรู้มากเล่นเกม Genshin เว้ย เพื่อตรวจสอบ รอยเท้าของ raptor ตรงนี้มีอะไรอะ กิ่งไม้หักครับ รวบรวมเบาะแสเกี่ยวกับ raptor คือมึงบอกแผนที่ชัดมาก ตรงไหนอะนั่นแหละตรงที่มีทองทองนั่นแหละ แล้วก็มาตรงนี้ครับ คืออ๋อข้างบนตรงนั้นแหละเห็นละ ขอจะสู้ raptor นี่ผมไม่รู้นะผมไม่ได้อ่านในเรื่องเหมือนกันนะแต่เก็บก่อนให้ครบ3ชิ้น เราไปยุ่งอะไรอะเราไปโดนส้นตีนอีกแล้วเหรอ พวกเขาเรียกหมอนั่นว่า raptor ไปดู raptor ข้างหน้า เฮ้ย อีฟาลาคือใครวะ ทิชาร่าเปล่าไม่ใช่ เอ๊ะ ลอยก่อนแล้วก็เข้าไปฟัน จะถามว่าผมปรับกราฟิกยังไงนะ นี่ตายก่อนนะ ไอ้ไม่ตายนี่ไม่ต้องใช้เลยเนี่ย อุ้ย อะไรครับเนี่ย ฟาร่าคนขายผลไม้เยี่ยมไปเลยคนของกองอัศวินแห่งฟาวาเนียสใช่ไหมใช่ผมอ่านถูกป่ะล่ะ ในพูดคนป่านะครับ ตัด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 คนละแรปเตอร์ไอ้เหี้ย เขาบอกว่าให้มาฝั่งนี้นะ โอ้โห อ๋อว่าแล้วทำไมมันให้อัพของโอ้โหมันซัดที่เราจะตายเลยเว้ย แอมเบอร์ ธนู แม่งมีแข็งมีแข็งเหรอไอเวน จะสู้ได้เหรอวะ นี่แค่มีแข็งเงี้ยเดี๋ยวเริ่มรำคาญตัวน้ำแข็งแล้ว มา อะไรอะไรยังไง เปียกโชคยิ่งได้ฮะยิ่งดี โหเฮ้ยถ้ามันเปื้อนอะไรเปื้อนโคลนนะ เจ๊มาเลย เจ๊เคลียร์เอง เอาเฮ้ยแรงมากเลยนะ แม่มดสายฟ้าคนนี้เอ้ย โอ้ตัวขี้โกงมากอะตัวเนี้ย เอามา อะไรครับเนี่ย มันยังมีให้เราไปอีกว่ะ แต่เราขุดแร่ก่อน ไปอัพของได้ ไปทำของได้นะแร่ไอรอนช้างเนี่ย ผมว่ามันดูแบบแปลกๆว่ะ เดี๋ยว เราต้องกินข้าวก่อนเว้ย อาหารผมรู้สึกเริ่มหาได้ยากแล้วนะ ก็มีตัวเดียวอะที่โดน ตัวหลัก โอเคฮะเรามาถึงตรง quest แล้วครับ ฮะ จุดได้อ๋อนี่เป็น dungeon ลงเลย เมื่อกี้นี้หันหลังกูเห็นตัวละครอะไรไม่รู้อะ ยืมพลังของสายลมพื้นที่ขนาดนี้ อ๋อมันจะระเบิดได้ใช่ไหมโอเค โอ้โหแล้วแม่งมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ผมกดไม่โดนด้วยโอ้โหสวยละ ตัวหนึ่งรอบนี่คือสมบูรณ์แบบ คือมันต้องมีลมอ่ะ เดี๋ยวไปเอาลมก่อน ดีนะไม่จับเวลา ต้องการเราทำอะไรอ่ะ อะไรวะ อ๋อ ตรงนี้ใช่ป่ะ อย่าตกเด็ดขาดเลย ดีจ้า ตรงนี้มีลม เจอด่านที่แบบสบายว่ะ เฮ้ย มีวุฒิเทพเว้ย เฮ้ย มึงไม่ใช่แล้ว มึงโอพีแล้ว ตรงไหนมีช่องเราได้หมดนะ โอ้ อ้าว แล้วก็ไปให้เราเลยเหรอ ไม่มีอะไรบอกเลยเหรอ แล้วไอ้พวกของนี้มันคราฟได้ใช่ไหมฮะ ไอ้พวกระเบิดนะ ทำไมต้องเป็นแอมเบอร์ด้วย อุ้ย มีแรดดิชครับ เก็บหมดเลย หัวไชเท้า ดันเจียนไหนเนี่ย โอ้โห มีรอของดิบเต็มเลย ผมว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่เว้ย เชื่อป่ะ อะไรบอกว่าไม่ให้เข้า โอเค ถือว่าเคลียร์นะ ถ้าไม่ให้เข้า เคย่ามา ข้างบนมีอะไรป่าวะ ผมอยากรู้อะ ไม่มีใครมาต่อ อะไรวะ เฮ้ย ว่าแล้วมันไม่ได้ใช้ เอมเบอร์ ยิงนู่นด้วย อะไรเฮ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ โปเตโต้วะ เก็บมา ตายยังวะ ได้อะไรไม่รู้ ดัน นี่จะเป็นดันใหญ่แล้วมั้งครับเนี่ย มันจะได้แบบพวกของปิ้งมานะเว้ย มันจะดีมากเลย ผมไม่ใช่เหมาะกับการใช้ลิซ่าตรงนี้นะ เอ้ย แอมเบอร์ ลิซ่านี่สายฟ้านะ เอ้ย เอ้ย อะไร เฮ้ย มีทางซ้ายทางขวาวะ เราไปทางขวาก่อนไหม อุ้ย เรามาไปทางมาเรา อ๋อ แมปตรงนี้ผมเคยเล่นละ ยิงแม่งเลย ช้าเหรอ ช้าไม่ได้ เอ้ย ได้อะไรฮะ โอ้ ได้ของอัพมานะ ใช่ปะ ต้องเป็นของอัพแหละพวกเนี้ย เกมนี้นี่คือแบบ ถือว่าชนะ แบบ โอ้ ผมบอกแล้วก็จะตายด้วย เอ้ย นี่มันฟาดได้เว้ยเดี๋ยว ทีละอัน ทีละอัน ยังไงจะซ่อนของเหรอ น้องสาวผมเล่นแล้วนะ ถ้าน้องไม่เล่นผมก็ไม่รู้มันต้องเปิดตรงนี้ อ๋อ มันเปิดได้นี่ ใช้เคย่า เดี๋ยวเราต้องไปเปิดข้างล่างก่อนเหรอ ยังไงล่ะนี่ อยู่นู้นเหรอ มีให้ยิงก็ยิง คือเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ น้ำล้นนะ เปิดประตู คือเพื่ออะไรอ่ะ แค่เนี้ย โอ้ นี่แหละ ผมเคยเห็นละ น้องสาวผมเล่นอยู่ ชายผู้ขี้โกงของกูอ่ะ โอ้ เย็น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  กูไม่ได้อัพลิซ่า เอ้ย ไม่ได้อัพเอมเบอร์ โอ้ มันต้องซ้ำ เอ้ย ข้างล่างก็มีเหรอวะ ตกละ ไม่ตายอีก ซ้ำ น่าจะเปิดประตูไปละ เปิดเลย โอเค ผมว่ามันต้องมีอะไรซ่อนไว้เว้ย ขอดูของหน่อยนะ มีอะไรไหม เป็นผาเฉยๆเหรอ ไม่น่ามีอะไรนะเนี่ย ผมดื้อไง ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไร โอเคนะ น่าจะไม่มีอะไรนะครับเนี่ย เป็นผา โอเค เคลียร์ ก็เล่นรอบแรกอะ ก็ไม่รู้อะ ก็ให้รู้ไปเลยว่ามันไม่มีอะไรฮะ หมดพอดี โคตรแบบ โคตรพอดีอะ ขอดูของสักเล็กน้อย เผื่อมีของดรอป อะไรประมาณนี้ ได้รับโปเตโต้ ได้รับแรดดิช เดี๋ยว โอ้โหแม่งเฝ้าประตูไอเด็กหัวดอ ไอเด็กหัวดอ เฝ้าประตูทำไมเดี๋ยว ตาย ไปตาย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  มีกล่องครับมีกล่องเดี๋ยวได้แครอทมา อย่างน้อยก็ได้ตัวฮิวแล้ววะ ติดไฟฟ้าด้วย นี่คืออะไรทำไมต้องเป็นน้ำด้วยวะ ได้ที่อัพมา ไปเปิดประตู ประตูให้ผมเร็ว โอ้เกมนี้เปิดประตูช้านะ โอ้พระเจ้าให้กูโดดอีกแล้ว สมิโก้ มึงเป็นเจ้าหน้าที่จริงปะเนี่ย โอเคมันน่าจะให้เราลงตรงนี้แหละเฮ้ย บินข้ามเหรอเราจะบินยังไงอะ ได้เหรอวะ อะไรวะ เปิดประตูเร็วกูชาร์จแล้ว นั่นไง ยิงกูเปิด เฮ้ยเอาไปก่อน ตายแล้วตัวหนึ่งโอ้โห น้ำแข็งเหรอวะไอสัตว์ เป็นแค่คนเวลนี้มาสู้อะไรกับกูอีก น้ำแข็งวะไอ้เหี้ยมีสายน่ารำคาญอย่างนี้ด้วย เฮ้ย อ้าวตากูละ ได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้ใช่ไหม ฟัน ฟัน โอ้ กี่นาทีแล้วครับเนี่ย20 นาทีแล้วนะ อ้าวกูไม่ได้ใบอีผู้หญิงคนนี้มันเล่นลิ้นกับเราละ เยมเบอร์มึงนี่จะเล่นลิ้นกับกูเกินไปแล้วนะ ด้วยของดีเลยนะเนี่ย โอ้โหได้ไพ่นี่ได้กูอัพแอมเบอร์ไป อยากรู้มันมีอะไรซ่อนอยู่เปล่าวะ ถ้าแอมเบอร์กดค้างเป็นไฟไอ้นี่กดค้างเป็นอะไรวะ เฮ้ยเยดาลิซ่า ป่ะงั้นเราไปกันเถอะเรากลับกันเถอะ มุ่งสู่วิหารรับใบอนุญาตของวิหารโอเคครับก็ น่าจะวาร์ปเข้าไปได้เลยนะ นี่ไงเราก็วาร์ปเข้าไปนะฮะ teleport ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับก็สำหรับตัวผมนะเกมนี้ก็ เป็น part แรกของผมด้วยนะครับ ก็ ประมาณว่ามือใหม่หัดเล่น Genshin อะไรประมาณนี้ก็ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ชอบไปลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ Genshin ก็จะไม่ได้ทำเป็นหลักนะก็จะทำแบบวันไหนว่างส่วนใหญ่เลยแหละ ว่างๆก็จะมาทำให้นะ Genshin Impact นะครับ เพราะว่าช่วงนี้คือผมใกล้สอบแล้วด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ห้องเกซี่เกมคอนเทนต์เราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย